ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับพี่อู๊ดในเกม Survivalcraft นะครับท่านวันนี้จะมา พามาทำกระทงนะครับไม่ใช่กระทงธรรมดาแต่เป็นกระทงสายไหลประทีปพันดวงโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวจะสอนทำกระทงกันก่อนหาพื้นที่ว่างๆก่อนนะครับโอเค อ่ะ บล็อกอยู่ไหน เอาละเราก็จะเอาเป็น สีเขียวนี่ละกันนะฮะ ตัวกระทงนะฮะท่านผู้ชมปุ๊บปุ๊บนี่2 3 4 5 6 7 8 9 10แบบนี้นะครับท่านผู้ชมดูนะฮะ2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห2 3 4 5 6 7 8 9 10ลองทำตามดูนะฮะท่านผู้ชม2 3 4 5 6 7 8 9โอเคตามนี้แล้วกันเสร็จแล้วเราก็ เทพื้นให้หมดเลยครับแบบนี้นะใส่พื้นให้หมดบางคนอาจจะชอบสีเขียวอ่อนก็ได้แล้วแต่นะท่านผู้ชม สีอะไรก็ได้ โอเค นี่แบบนี้ละกัน โอเคไหมโอเคไหม ทำตามดูเลยท่านผู้ชมทำได้ทำเลยนะฮะนี่ได้แล้วนะฮะเราก็ ทำให้เป็นรูปวงกลมฮะอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมไม่ใช่รูปวงกลมนะครับโอเคนะทำเป็นรูปวงกลมทำยังไงดีฮะนี่แบบนี้ ฟึบ1 2 3โอเค1 2โอเคแบบนี้แล้วก็ แบบนี้นะฮะ1 2 3 1 2ตัดตรงมุมออกแบบนี้1 2 3 1 2ตัดมุมออก1 2 3 1 2ตัดมุมออกแบบนี้ ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะฮะ <laughs> จะให้กลมกว่านี้ก็คงไม่ได้นะเอาต่อไปเราจะทำเป็น ดอกไม้นะเอาสีอะไรดีกระทงสีแดงนี่ แบบนี้ดีกว่านะฮะท่านผู้ชมโอเคไหม ฟึบนี่เป็นกลีบดอกบัวแบบนี้นะท่านผู้ชม นี่นะ เอาแบบง่ายๆนะไม่ต้องแบบสวยเลิศเลอมากนะ ให้ดูมันออกเป็นรูปกระทงก็พอ นี่ โอ้โห อ้าวเสร็จแล้วเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะโอ้โหสวยไหมสวยไหม สวยเปล่านะท่านผู้ชมดูนะ ว้าว เสร็จแล้วเราก็ต้องมีการจุดเทียนตรงกลางด้วยนะโอ้ย เทียนสีอะไรดีวะสีเหลืองดีไหมเหลืองอยู่ไหนโอเค จุดเทียน เอาละ ฟึบฟึบฟึบกี่อันละ1 2 3 4 5โอเคแบบนี้ละกัน แล้วก็ ใส่ทอสด้วยนะ เฮ้ยทอสอยู่ไหนลืมไปแล้วนะฮะ เฮ้ย <laughs> ลืมเดี๋ยวก่อนนะฮะ ไม่ได้เล่นนานนะฮะ โอเคเจอทอสแล้วนี่ ติดทอสเลย นี่เป็นไงบ้างแบบนี้ล่ะ โอ้โห นี่ไง เอานะฮะ ขั้นตอนสุดท้าย หาค้อนครับค้อนอยู่ไหน ค้อนอยู่ไหนอุ้ยจะมืดแล้วโอเคนะเดี๋ยวเราจะลอยกระทงตอนกลางคืนพอดี ทุบครับโอ้โห แจ๋วไหมแจ๋วไหมท่านผู้ชมดูซะก่อนเอ้าเฮ้ยบิวเกิดอะไรขึ้นวะบิวไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นล่ะ เฮ้ยกดบิวไม่ได้เหรอเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนฮะเดี๋ยวเราลอง เอาพื้นออกก่อนฮะมันติดพื้นไปเปล่า มันติดพื้นไปป่ะฮะ เดี๋ยวก่อนฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอปรับแสงก่อนฮะ <laughs> ให้เป็นเวลากลางวันก่อนฮะ เฮ้ยหน้าแตกเลยนะเนี้ยถ้าทำไม่สำเร็จนะฮะ เอาพื้นออกก่อน โอ้โห เสียเวลาเลยนะฮะ ใช่หรือเปล่าเกี่ยวกับพื้นหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ โอ้โห โอ้โห เสียเวลาเลยเรานะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> โอ้โห ไม่ให้มันโดนพื้นนะฮะ อุ้ยลุงนี้ทำแบบลอยก็ดีนะฮะ แบบไม่ให้ติดพื้นตั้งแต่แรกนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาพื้นออก <laughs> ดูความฉลาดของเราซะก่อน <laughs> มีใครฉลาดเหมือนพี่อู๊ดบ้างบอกมาเดี๋ยวนี้ โอ้โห ปุ๊บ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  เฮ้ย ออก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  ตอนนี้ลอยแล้วนะลอยยังลอยหมดยังโอ้ยนิดหน่อย โอ้โหลอยหมดแล้วโอเค ลองใหม่นะฮะโอ้โห เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ เดี๋ยวก่อนนะฮะ ไฟเกินไปเปล่า งง โอ้โหได้แล้วนะฮะ ปรากฏว่าไฟเกิน <laughs> มีแบบนี้ด้วยอ่ะโอเค ถ้า2อันได้ไหม โอเค2อันก็ได้อ่ะลอง3อันดิ ไฟ3อันหูย เสียเวลาทุบตั้งนานนะจริงๆไม่เกี่ยวกับพื้นนะฮะติดพื้นได้นะท่านผู้ชมพี่อู๊ดโง่เอง โอ้ไม่ได้ฮะแปลว่าไฟเกินนะท่านผู้ชมเอาออกไปสักอันหนึ่งเนาะ นี่ดีไหม แบบนี้ดีไหม โอเคกดบิวโอเค ได้แล้วนะฮะ ได้แล้วนะฮะ ไหนอยู่ไหน กระทงของข้าโอ้ยอยู่นี่เอง ฟึบ ไปลอยกระทงกันดีกว่าตรงไหนเอ่ยบ่อน้ำ อยู่แถวไหนโอ้ตรงนี้นี่นา โอเค ได้แล้วละฮะ ฟึบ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 ลอยกระทงกันดีกว่า ลอยเลยนะ วิธีการลอยก็ กดค้างแบบนี้นะแล้วก็โยนไปเลย นี่ <laughs> โอ้โห โอ้โห นี่กระทงสายนะฮะโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมหุยสวยสวยสวยโอเค เอา โยนไป โยนไป เดี๋ยวดูนะฮะ โอ้โห โอ้โห ดูซะก่อนนะท่านผู้ชมโอ้โหกระทงกระทงเฮ้ยสวยแล้วฮะเริ่มสวยแล้ว โอเคชอบไหมชอบไหมชอบกดไลค์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวก่อนฮะลอยตรงไหนต่อ ฟึบ โยนไปเลย ลอยแบบนี้ เห็นไหมล่ะ ลอยแบบนี้โอ้โห เอานะฮะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวลอยคอยดูตอนกลางคืนนะท่านผู้ชมเอาละ ก่อนเฮ้ยผิดผิดผิด โอ้โห นี่ โอ้โห ว้าว โอ้โห ไปถึงนี่เลยไหม รับรองสวยแน่ โอ้โห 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 อีกนิดหนึ่ง เอานะฮะ โอ้โห พอยังพอยัง ว้าวดูนะท่านผู้ชมโอ้โหกระทงกระทงกระทงหลงทางนะฮะโอ้โห สวยมากเลยอ่ะ โอ้โหท่านผู้ชมดูสก่อนโอ้โหพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะอุ้ยสุดยอดเลยสวยมากเลยฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ วิระยิบระยับเลยฮะกระทงสายไหลประทีปพันดวงนะท่านผู้ชมเคยไปจังหวัดตากไหมครับ มีงานลอยกระทงสายด้วยนะท่านผู้ชมโอ้โหอยู่ใกล้แล้วมันดูดนะฮะตอนนี้ ว้าวเป็นไงบ้างฮะ สวยไหมสวยไหม นี่พระจันทร์เต็มดวงด้วยโอ้โห อย่างนี้มนุษย์หมาป่าชอบเลยนะฮะ พระจันทร์แบบนี้โอ้โหสวยไหมฮะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมระยิบระยับเลยโอเค นะฮะ สวยไหมสวยไหม นี่กระทงกระทงนะฮะกลางคืนอ่ะ ดูกลางวันดีกว่าอุ้ยมืดโอ้โหยิ่งมืดยิ่งแจ่มนะฮะเห็นแต่ดวงไฟ อ้าว แจ้งแล้วนะแจ้งแล้ว เป็นไงบ้างสวยไหมท่านผู้ชมถ้าสวยช่วยกดไลค์รัวๆหน่อยนะนี่กระทงของพี่อู๊ดเห็นไหมเห็นไหม โอเคปะเราเก็บกระทงกันดีกว่านะเผื่อจะได้เหรียญบาทเหรียญ5บ้างเอาเก็บกระทง นี่ เก็บกระทงก่อนนี่โอ้โห โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้เป็นการสอนการทำกระทงง่ายๆนะลองทำดูนะท่านผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าหุ้ยมีปลาด้วย <laughs> โอเคนี่กระทงนะฮะกระทงหลงทางกระทงสายไหลประทีปพันดวงโอเคเรียบร้อยแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ